อะไรนะ
หมูยอไหมอะ
หมูยอ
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 เดี๋ยววันนี้มาพาช่างเก่งมาร้าน
ครับ
ปาเก็ตนะครับ
คือร้านอะไรครับ
ร้านข้าวจี่ปาเต้ครับ
ข้าวจี่
ข้าวจี่ปาเต้นะครับมีหลายไส้นะ อาจจะมีพวกทูน่า
มันก็คือขนมปังใช่ไหมครับ
ฮะ
ขนมปังใช่ไหม
เป็นข้าวจี่ครับเป็นข้าวจี่นี่เห็นไหมเนี่ยที่ทำเสร็จแล้วล่ะ ครับ
นี่เหรอ
ไม่นู่นครับนู่นครับ นู่นครับเออ
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อ
เออ ครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
และไม่เคยกิน
ไม่เคยกินด้วย เดี๋ยวมาถามน้องเขาเนี่ยว่ามันมีไส้อะไรบ้าง ครับ สาว มีใส่ยังแน่ มีสิ้นไม้ มีทูน่า แล้วก็ปาเต้
สิ้นใหม่คืออะไร
สิ้นไม้สิ้นไม้มันจะ ตัวไหนสิ้นไม้สิดู <laughs> ตัวไหนสิ้นไม้แนวไหน ครับ อ๋อนั่นไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาใกล้ๆตรงนี้ครับช่างเก่ง
สิ้นไหม
สิ้นใหม่สิ้นใหม่โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋ออันนี้เป็น
อ๋อลูกชิ้น
ลูกชิ้นเป็นสิ้นใหม่ครับ
อ๋อ อ๋อลูกชิ้นสิ้นไหม
ครับ คือที่นี่จะเป็นร้านที่ดังมากเลยนะครับคนที่จะกลับบ้านต้องแวะซื้อครับ ครับ อันนี้กล้วย
กล้วยกล้วย ซื้อกลับเลยซื้อกล้วยกลับชอบกินกล้วยครับ
กล้วย ครับ <laughs> ได้กินกล้วย
อันนี้เหมือน
อ่า
หมูยอเอ้ยอะไร
เอ้ยไม่ใช่ฮะ
อะไรนะ
หมูหยอง
เออหมูหยอง
หมูหยอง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 ครับช่างเก่ง
แต่นี่
ตกลงแล้วจะเอาอะไรดี อ่า
เดี๋ยวลองกินเส้นใหม่ก็ได้
ดู เอาสิ้น
กินเลยนะกินเลยนะ
อ่ะ
ข้าวจี่
ข้าวจี่
ลองกินข้าวจี่กันเลยครับ
เอาข้าวจี่มีข้าวจี่ปาเต้มีข้าวจี่ทูน่ามีข้าวจี่สิ้นไม้
รวมมิตรได้ไหม
มีเอาอะไรฮะรวมมิตร
อ่า
อ่า
ได้บอ
รวมได้เจ้าจะกินได้บ่
ได้บอ เออได้ได้งั้นเอา อันหนึ่งเนี่ยเอาอันใหญ่ๆอย่างนั้นนะอันหนึ่ง
อ๋อ
เด้อ ได้บอ เขาบอกรวมมิตรได้บอ
สองอย่างสอง
รวมมิตรได้บอ
สองอย่างอะไรอย่างละครึ่ง
อ่ะ รวมมิตรได้บอ <laughs> งงเลย อ่ะโอ้ ใช่ในอันเดียวกันอะไรบอ
เอาสองอย่างเนี่ยวะล่ะหัวกระท้าย
เอายังมันบอแซบเนาะ ถ้างั้นเอางี้อย่าทำให้น้องเขาลำบากเลยเอาปาเต้ก็พอละข้าวจี่ปาเต้เด้อ
ได้ครับได้ครับได้ครับอะไรก็ได้ครับขอให้
โอเคเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ
ก้อนเดียวเนาะ
เข้ามาในเลยก็ได้ช่างเก่งดู นี่เป็นอาหาร ฝรั่งเศสนะครับเมื่อก่อน นะครับแล้วนี่เรามาประยุกต์มาประยุกต์เป็นของลาว
ใส่โคตรเยอะเลย
ใส่โคตรเยอะเลย <laughs> นี่เห็นไหม
อันนึงก็กินสามคนไม่หมดเลยนะ
จัดเต็มเลยนี่ น่าเห็นไหม ตัด3เลย โอ้โหเนี่ย ปั๊บดูคล่องนะ ดูน้องเขาคล่องนะ ห้านเปิดตั้งแต่จังโมงหาจังโมงน้อง
5 โมงครึ่งตอนเช้าหา9 โมงแลงเราปิด
โอ้โห
มีแต่ว่าวันอาทิตย์แล้วเราปิด2 โมงตอนสวย
เข้าใจบ่ เปิดตี 5
เปิดตีห้า
ปิด 3 ทุ่ม
อ๋อ
นะเนี่ยโอ้โหคล่องเลยเนี่ยระวังมือตัวเองเด้อนั่น
ชิ้นละกี่กีบเนี่ย
ฮะ
ชิ้นละกี่ ชิ้นละจักบาท
อะไรนะ
ชิ้นละกี่บาท
ไม่รู้
ถ้าเป็นเงินทางลาวเอาเรา60 พัน
ถ้าเป็นเงินลาวเบิร์ดนี่60,000
แม่น
อ๋อก็
ประมาณ 100
100
ประมาณ 100
ตีไป 100 3 ชิ้นนี่นะ
แบบชิ้น 100
3 ชิ้นนี่100ถ้าเก่งลองชิมดิ
ลองกินดิ60,000ใช่ไหมใจกันนี่ใช่ไหม
เอาไปจ่ายข้างๆเอาไปชิมกันครับ
พร้อมใจ ปะ ไปลองชิม อะไรนะข้าวจี่แต่ข้าวจี่ที่ผมเข้าใจคือแบบว่าข้าวเหนียว
ก็เดี๋ยวชุบไข่
แหมไข่ อันนี้เป็นขนมปัง
<laughs> ขนมปังยัดไส้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ขนมปังจะช่วยเท่าไหร่นะ
60,000 60,000
นี่ไหม
ใช้เป็นบอนอนั่นแหละ
นี่บอ
พอดีโอ้เก่งแล้วนี่ โอ้เก่งแล้วนี่
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวชิมดิชิมที่ร้านทำไมอร่อยจะได้คืน
ไอเรื่องใช้เนี่ยไว้บอก
อยู่บ้านเนี้ยพกให้พก20อันนี้พกเป็นแสนเลย
<laughs> อยู่ที่บ้านเมียใช้20ลองชิมดู
ก้อนมันเริ่มเลย ในไส้มัน ไส้ดูไส้ดูไส้
ดูไส้ดูไส้ดูไส้ แซ่บบ่นอ
อืม
เป็นยังไง
น้ำไก่กินยาก
<laughs> มันไหนกินเยอะ ก็ต้องบี้ๆอย่างนั้นแหละ ปึ๊บ รสชาติเป็นยังไง
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์กรอบ
<laughs> แฮมเบอร์เกอร์กรอบ เนี่ย นะ มันมีหมูหยองนะครับแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
หมูยอ
หมูยอหมูหยองหมูยอ
แตงกวา
แตงกวา
แล้วก็ผักชี
ผักชี
ขนมปัง แล้วก็มีซอส
ครับ
รสชาติเป็น
ไหน
ต้องลองมันเหมือน แฮมเบอร์เกอร์พี่
ถ้าจะบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์ลาวก็ได้เนาะ เอา
กินวันนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ไม่กินข้าวแล้ว
<laughs> หิวป่ะเนี่ย <laughs> ตอนเช้ายังไม่ได้กินหิวป่ะเนี่ยน่าจะใช่เนาะ
ใช่ แต่เริ่มติดคอแล้วขนมปัง
โอ้ ว้าโอ้ย โอ้ไม่เกรงใจคนยืนสองคนเลยนะเนี่ย
มาจากกล้องคุณน้ำลายเลย
เออเกิดน้ำลายไปเลย อะไรจะป่านนั้นวันนี้ก็ให้ช่างเก่งนะครับ มาเที่ยวประเทศลาวก็ต้องมาชิม ปาเก็ตหรือว่าข้าวจี่ปาเต้นะคนลาวเขาเสื้อเป็นข้าวจี่ปาเต้ เพื่อนเราปาเก็ตเสื้อกัน นะได้เบิ่งอาหารประเทศลาวเขานี่เป็นแนวใด เดี๋ยวจังหน่อยจะพาพี่อีกเซอร์ไพรส์หลายๆจุดมื้อนี้